เอาเซิร์ฟขยะมาเล่น
เอ้าไอ้เหี้ยกดเร็วจัง
เอาแล้วทำไมเขา
ไม่
กดได้ของ
มึงยังไม่
วันนี้เสียงแตกว่ะพี่เสียงเกม
กูเปลี่ยนฉายาอยู่ กูไปใส่ระเบิดไกลไง
ยิงบวกเลยยิงบวกเลย บวกอย่างเดียวเอา skill อย่างเดียว ไม่ต้องคิดเรื่องแผนเรื่องอะไร
อีกตัวหนึ่ง
ไป
ตายหมดเลยอ่ะ
บันไดกลาง
ทำไมเล่นกันไม่ได้แล้วตอนนี้
ทางสีมีนะ
ดูแล้ว
ลกหนึ่งลกสองอ่ะ เอเยอะ
Bomb has been planted.
เข้ากลางมันไดเวิร์สวอล
กูว่าเฝ้ารถไฟตัวหนึ่งป่ะ
กูหลบแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่แหละก้าวไอ้
Mission failed.
เล่นแบบเป็นแผนนี่แหละกลางหนึ่งแล้วก็บีลกสองก็ได้
Okay, let's go.
เดี๋ยวกูเล่นรถบีให้
เอา skill บวกก่อนน้องไม่ได้ skill บวกมึงไม่เห็นหรอ น้องยิงไม่ได้มันตรง
โอ้ยเฮียบนไอ้นั่นอ่ะบนไอ้นั่นอ่ะพี่ บันไดกลางสองตัว บันไดกลางสองตัว
มาเลยเนี่ยในกลาง
Headshot. Bomb has been planted. Chain headshot. Triple kill.
ไม่ถึงด้วยเหรอวะ ไอ้เหี้ยเจอแต่
Headshot.
มันไม่เห็นนะวะนะ
มันมุดไงก็เหมือนการเล่นอ่ะถ้าเจออย่างนี้ก็ตายฟรี
Bomb defused.
มันไปมองทางระเบิดแตกไงเข้าใจไหม
ต้อง มุด มันเล่นได้นะมุดอะแต่มุดมันต้อง
Mission success.
มึงต้องฉลาดเล่นน่ะมึงต้องเช็คเองด้วยซ้าย ขวา
Okay, let's go.
สามารถเปิดเล่นได้ ได้ อยู่ตรงนั้นก็เล่นได้
กี่ตัวทางสีอ่ะ เฮ้ย B1 B1
ตัวมีตัวบันไดกลางอีกตัวบันไดกลางอีกตัว บันไดกลางตัวเดียวบันไดกลางตัวท้าย
ระวังระวังระวังสี่เก้าเก็บตัวหน่อยเก้าเก็บตัวหน่อย
โอ้โห
กูว่าไอ้เหี้ยนี่ล็อก
บันไดกลางพี่บันไดกลางบันไดกลาง
ดูแล้วดูแล้ว
รถกลางอ่ะรถกลาง
ตัวท้ายเหรอ
ตัวท้าย
หน้าพี่อ่ะบนรถไฟอ่ะ
ไปกลางพี่
ไปทางบีแล้ว
ไม่เสียงปืนยังยิงอยู่เลย
ก็มันอยู่รถกลางเมื่อกี้ ผมมาเจอ ไปแล้ว
ระเบิด A เนี่ยบีบเหลี่ยมการหัดเล่นมุมแบบบีบเงี้ยมันจะเล่นง่าย
Mission success.
พี่ผมกด
มึงชอบเปิดตัวนึกออกปะ
โอเอ
ไม่มันเล่นได้ทุกปืน ไอเบนก็ยังเล่นให้ดูอยู่ทำไมไม่จำ skill มันบ้าง เข้าใจป่ะอยากให้เล่นดีขึ้นยังไม่ให้เล่นอยู่กับที่
การ ยิงอยู่
เฮ้ยทางนี้ตัวหนึ่งนะย่นกลับด้านบ้านเราได้ป่ะเล่นเอให้หน่อย บนบ้านเราตัว
ต้อง
ทิ้งบีนะ
ดาโดนะ ก่อนเบิร์ดโดมาเล่นยิงกับผมมาก
Headshot.
เล่นเอนะเล่นเอเหนียวนะ
ได้แล้วผมอยู่เองผมอยู่ที่ว่างเลย
เล่นที่วางเอนะ
ตัวแม่งไม่โผล่เลยวะ
เล่นช้าหน่อยช้าหน่อย
ถอยถอยถอยก้าวหนึ่งได้ไหมถอยก้าวหนึ่งได้ไหมโอเค
เฮ้ยมันเดินเนี่ย
บีบีบี
ไปเลื่อน
ลงบ้านลงจากบ้านลงจากบ้าน
วางบีละ
วางบีวางบี
อย่า
ไม่โดนระเบิดวะ
Triple kill.
มีตัวปะพี่
ไม่กลับไปเล่นที่เดิมกลับไปเล่นที่เดิม ลกเปล่า
Mission success.
ลงนะ ลงบันไดกลางสองตัวสองตัว
เฮ้ยทางสีหนึ่งทางสีหนึ่ง
ตัว
เออ
เบนทางสีมืด
ไปกลาง
7นะสู้ไม่ได้ว่ะ สู้เดียว7นะ
Bomb has been planted.
ที่เดิมอะ ตอนนี้นั่นเล่นที่เดิมอะ
โอ้ยเหลือห้าไอสัตว์เอ้ย
Mission fail. Okay, let's go.
ไปกลางอย่างเยอะ
เนี่ยไม่ใครเล่นเล่นเล่นมืดเลยอ่ะบอกให้เล่นมืด
ขึ้นบ้านเราตัวหนึ่งนะ เงาชัดมากเลย ขึ้นบ้านหนึ่งย่นได้เปล่าย่นได้เปล่าย่นเล่นบ้านเราหน่อย
ประมาณนึง
อีกตัวพี่อีกตัว
ย่นเล่นเอเลย
ไอตัวอีกตัวพี่เอา สวยสวยพี่
โยนเล่นเอเลยตอนนี้อยู่บนบ้าน
อะไร
พี่
ขึ้นบ้าน
บ้านเราบ้านเราบ้านเรา
บ้านเราอะ
เออไอไปไหนไปไหน
ไม่บอกว่าบ้านเรา บอกว่าบ้าน
เข้าเอเข้าเอ
พี่นายเอนายเอนาย
Headshot.
มึงบอกว่าบ้านกูนึกว่าอยู่บ้านมัน
ขึ้นบ้านมึงไล่ไปไล่บ้านแล้วใช่ไหมต้องอยู่ฝั่งตรงข้าม
Mission success.
มันบอกอยู่บ้านมึงบอกอยู่บ้านนะ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
Okay, let's go.
ใจเย็น
บ้านเราเด็
บอกอยู่บ้านนะมึงบอกอยู่บ้าน
บ้านไงก็มันขึ้นไปบนบ้านเรา
กูคิดว่าบ้านมัน
บ้านมันมึงวิ่งไปกันแล้วหมดแล้ว
บ้านอยู่บ้าน
ไปกลางเยอะ
เอข้างบนแตก
ใจเย็นใจเย็นคนเยอะกว่านะเอาวินได้นะ
เดี๋ยวผมรอ
จบ
Blue team win.
ไปพี่
ไป